สบายดีสบายดีพี่น้องปกไปเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องมื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาคือฝนสิตกเนาะแต่ก็บ่ตกฮ้อนมาหลายมื้อแล้ววันนี้มีงานบุญอิหยังอย่าบอกนะสิพากันไปพังลำติ
จ้า
สบายดีพี่น้องพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปาดอันทีม
ขารถเลยแถวนี้
ไปเบิ่งลำเรื่องจ้า
แม่โยกบ่นี่นะ ฮ้อนมาหาฮ้อนพี่น้องพากันมานั่งโพะแป้งเย็นอันโพเทคอยู่นี่ล่ะ
โอ้
กลัวสิได้ไป
หอดเนาะ
ถ้ายายรวยยายรวยสิมาสู้
อ๋อ
หัวโป้สิพา
อันนี้ทีมงานแม่ยกหมอลำนะจ๊ะอันมีหมอลำเรื่องอ่าอยู่บ้านใกล้ๆเนาะบุญยกยอดซอผ้าสิพากันไปพังลำเอ้ยบ่แม่นไปพังลำดอกพี่น้องถ้าทีมงานยายรวยนะอยู่หน้าฮ้านเนาะแต่ส่วนใหญ่บ่มีบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องหลายคนได้เบิ่งเนาะถ้าว่ามีโอกาสก็สิได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องอันนี้ระหว่างรอยายรวยอยู่ยายรวยกลางกับเมื่อบางค่ำนี่เมื่อแต่งโตเตรียมไปฟังลำมาสันว่ายายรวยสิมาสู่เพิ่นสิเอารถใหญ่เพิ่นไปเนาะสาวร้อยสิไปส่งเนาะ
ไปก็บ่เลิกหรอกเที่ยงคืนก็มาบ่แจ้ง
อืม
อืมเที่ยงคืน
แต่ว่าคนก็สิหลายอยู่
เอาเบิ่งตลกมันก็ยังดีได้เนาะ
บักหานะจักมันไปวงมันมาตะกี้มันไปวงนกแข้ง
หาจ้ะ
บักหามเนี่ยอีเว้ยอีเว้ยเดี๋ยวนี้อีเว้ย
อันนี้แต่มาแท้บ่มีบ่แท้ อีเว้ยบ่มาวงนี่บ่แม่นอีเจ้ยอีเว้ย
อีเอียงอีเต้งอืม
เออ
บ่แม่นอีเว้ยอีเต้ง
แม่อีเจ้ยมันบ่ได้มาวงนี้บ่
บ่
เอฟ ซี หมอลำพี่น้องจ๋า
มันคันมาก็ต้องจ้างอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่า
อืม อืมอีหนึ่งเขาก็บ่ว่างนะจักมื้อนี้นะ
เออเขาก็ไปตามคิว
อืม
ได้สาดแล้วบ่ยายลี
เขา
นี่แหละศาสตร์ก็ได้
อืมไปฟังลำต้องถือสาดไปพร้อมพี่น้อง
โอ้แนวมันเนาะ
เวลามันเตยก็ออกไปยาวหน้าฮ้านพอมันโศกแล้วเขามานั่งฟัง
เออ หน้าห้านบ่ทันแล้วตอนนี้นะ
บ่ทัน
คอยว่าคนสิหลายอยู่เด้อมื้อนี้นะเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ
เต็มแล้วนะ
บอกเขาเจ้ามักนั่งใกล้อุ้ยปาดบ่นั่งขี้ฝุ่น
มันน่ะบ่ อันนี้อีหลอนี่มันน่ะบ่
อาใช้ลูกไปเต้นนะฮะเต้นแล้วแล้วเขานั่งลงหั่นนี่
เฮาปูหน้าปานใดก็ย่าง อืม
โอ
เข้าไป้ใกล้
ยยันเขาเหยียบมันต้อง
ยายรวยมักคักเว้าพื้นหมอลำนี่เนาะ อยู่แถวบ้านแม่นไปเรียบ
คันเพลงไหนคักๆเลยยื่นเงินให้เขายายรวยนะอืมกูมักเพลงอันนี้เนาะสัน
อืม บ่ได้ไปเต้นอาหารอย่างเดียวเด้พี่น้อง
ๆว่า
ป้อนติปพร้อม เนาะ ยายเสิร์ชได้ถือเงินไปจักแสนมื้อนี้ ป้อนเทื่อละพันกีบสองพันกีบ
เออ แล้วแลกแบ่งพันไว้ได้ยายจ่อยนี่ <laughs> มันจังได้ป้อนหลายเทื่อ
เจ้าของบ่มีกินก็สร้างมัน
ก็แต่ได้ปอด
ก็แต่เชื่อ
เออ ไปฟังลำแล้วยื่นเงินตลอดเนาะ บัดตื่นมามาเก็บบักพริกขายพะนะ เพิ่นว่ากะสิไปสอดแจ้งเด้
เออ
คอหมอลำยายเสิร์ชเนาะ
แจ้งอยู่แล้ว
จักม่วนบ่ม่วน
แจ้งตลอด
เขาเต้ยยาวอย่างเดียว แต่ซุมื้อนี้อ่า เมื่อก่อนก็บ่มีเด้พี่น้องหมอลำเนาะ แล้วมันหั้นก็สิมาฮิตกันช่วง อ่า โควิดเข้าเนาะ พอโควิดแล้วเขาเจ้าห้าม อ่า แบบ
เขาก็อยากฟัง
มีวงดนตรีมีหยังนะ แต่ว่ามีหมอลำน่ะมีได้
อืมปิดแล้ว
เนาะ ส่วนใหญ่เขานั่งฟังลำกัน
ทาง
หลังจากโควิดมาแล้วฮิตเลยซุมื้อนี้แถวบ้านก็มีแต่หมอลำหมอลำ
จอง ถ้าอยากย้อนอยู่ก็ย้อน เบอร์ในนั้นก็ถามบุญบ้านก็
ว่างานบุญหยังก็หมอลำหมอลำ
ย่างก็ย่าเราสิไปนำบ่
เอาบุญนะบ่
ก็เลยมีแต่หมอลำส่วนใหญ่ซุมื้อนี้
บุญบ่นะลำเรื่อง
แต่หมอลำก็อยู่ลาวบ่ค่อยมีคณะใหญ่พี่น้อง
หมอลำ เดียวกัน
ไหวเลยเนาะ
เนาะ มีแต่คณะน้อย
ถ้าอยากย้อนอยู่ก็ย้อนโลด
เปลี่ยนคนว่า
ๆสิบ่อลังการคืออั่นหมอลำอยู่ฝั่งไทย
นั่น
ราคาของเขาเจ้าเป็นหลักล้านเนาะ
โอ้ยบ่
หลัก
เออ
มีปัญญาจ้าง
แสน
มันละดีแล้วเนาะ
ปานนั้น
แสนกว่าสองแสนก็มี
ม่วนไหนหมอลำอันนั้นเนาะ
แต่อยู่ลาวนะพี่น้อง ราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่คณะใหญ่ก็ ห้าหกหมื่นประมาณนี้ แต่บ่เห็นมีวงไหนที่แบบ ราคาหลักแสนเด้
เนาะคือแม่น
เนาะ บ่ค่อยมีวงใหญ่แถวลาวมีแต่วงน้อยๆวงอัน
ธรรมดา
หมอลำ
พอดีจ้างพอดีเบิ่งซั่นน่ะ
แล้วแต่เจ้าภาพมีอัน
เออ เงินบ่หลายก็จ้างซำนี้
มีงบเท่าใดเนาะ มีสองหมื่นก็จ้างได้ แต่อันนี้ราคาเขาเจ้าก็วงหนึ่งก็แค่สี่หมื่นเองเด้ อืม สี่หมื่น สี่หมื่นกว่า ประมาณนี้เนาะ สมัยแต่กี้คันเว้าพื้นหมอลำแล้วย่างลัดธงไปเนาะ
เออย่างอะไรตะกี้
หอบลูกหอบเต้า แต่ซุมื้อนี้คันบ่มีรถบ่ไปเด้
ตะกี้ชมชีน้อยชมชีใหญ่เนาะย่างลัดไปโลด
อืมชุมชีน้อยชีใหญ่ย่างละทุ่งไปโลด
แจ้งคือกันแหละ
อันนี้ท่ารถยายรวยพี่น้อง
มันมาบ่ได้ ผมมือนะคะเนี่ยมันมีรถจักรไฟมากับมา ไปไปไปมัน
อหย่างยะลีน้ำแดงๆนี่ น้ำแดงหรือว่าเสือสิบเอ็ดโต
น้ำแดงนะเนาะไปกินเจอสิบเอ็ด
บ่ นึกว่าดองเสือสิบเอ็ดโตจะได้ไปยาวหนาหมอลำ
ไปเพราะว่ายาวบ่หยุด
แต่ว่าบ่ต้องห่วงพี่น้องทีมยายรวยนี่นะ บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์บ่ได้เมาแต่ว่าเต้นได้เบิดคืน
บ่ เอน่านะคันกูบ่กินเหล้ากูกูเต้นบ่ได้คือมึงเสือ
อืม
โอ้เองบ่ได้อายไผได้เองเสียงเพลงขึ้น
ไปซะ กูบ่ได้อายกูน่ารักอายแล้วว่ะ
บ่
เห็นบ่มืออันเขาอันเออบุตรนะ
บ่ได้กินจักเทื่อ
รอเบิ่งพี่น้องอำมาลาก็ยังแต่งโตอยู่เพิ่นเตรียมสิไปฟังลำคือกันเนาะ
ว่าแล้ว
ระหว่างรออัน รถยายรวยมากะโพะแป้งอันเย็นโพเทคเบิดหลายกำแล้ว นี่พี่น้อง
มันเหาะเนาะ
แป้งเย็น
เฮ้ย
เออแป้งเย็นเนี่ย
ไว้อยู่น้ำแป้งเย็นอยู่คนละคืน
มันฮ้อน
มื้อนี้แล้วมันโพดอะไร
เนาะฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
วาดมื้อนี้นะจนออกฮ้อน
อืม
ตะกี้
ใบไม้ก็บ่ติงโพดโพบ่ฮอดมีฮอดลม
ว่าจะไปเยื่องแม่กะโน้นมื้อนี้เพราะว่าไปเบิ่งลำเลืองเลย
กลัวห่อบ่ได้เขาเมื่อเอาพัดลมไป
คันยายรวยบ่ไปก็คือสิบ่ได้ไปพี่น้องเพราะบ่บ่มีอันรถไปเนาะ
เป็นอะไร
มันจะเขาเมื่อเอา
แม่น้องเหมยก็บ่ค่อยได้ไป
บ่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 
เพิ่นก็ยาก
ไม่จะนอนได้
ปั่นไอติมเพิ่น
นอนพอนอนอยู่ได้ทะเลมันเย็นอยู่ มันลมโถงค่ะ
อากาศร้อนก็พอไปเลาะไปย่างอยู่ ถ้าหนาวเพิ่นบ่ไหวอีกเด้บัดนี้
โอ้ย
อืมบ่ไปอีก เนาะ
ทำไมจะไปแม่มันกัน
พู้นแหละพี่น้องไปพ้อกันหน้าเวทีพะนะ
เขามือไม่เขาบอกเอามา ว่า มันค่ำๆเขาจะเอาพัดลม
เนาะ กับทีมยายรวย
เอาว่าว่ามือใหม่ก่อน
คือบ่เจ็บ พัดลม สาก
งานบุญพี่น้อง ห้างก็เริ่มค่ำคนก็เริ่มหลายแล้ว อืม อันนี้ด้านนอกเขาเจ้าก็ขายของเนาะ ขายของเล่นเสื้อผ้า ของอยู่ของกิน อันนี้ถนนเด้พี่น้องบ่แม่นซอยเด้ แต่ว่าคนก็หลายหลาย เพราะว่าคืนนี้ก็มีหมอลำ ทีมงานยายรวยก็มามื้อนี้เนาะ ยายรวยยายรุ่นยายบุญ อันนี้หมอลำอยู่ในวัด ด้านนอกเขาเจ้าขายของกันเต็มอยู่เนาะ ยายรวยนะมาฮอดอ่า หมอลำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยายลีเนี่ยสะ บรรยากาศในงาน ยายลียายลุน สองพี่น้อง ยายบุญก็มาได้พี่น้อง หาซื้อของกิน ไปไปหมอลำเขาเต้นแล้วเขาไป ยายรวย หมอลำเขาเต้นแล้วไป เอายายมากับมาตอนนี้ มากับไผยายมา เออมาน้ำกันรถสาวลอย ป๊าดคนหลายโผดโพ
พี่น้องเอ๋ยทีมงานบ่าวลูกแคนแม่สินมาฮอดแล้ว มาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปบ้านพี่น้องเอ๋ย ผลงานความสถานแฟนเคยยองว่ามวนหลายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ทีมงานบ่อลำเลืองต่อก่อนบ่าวลูกแคนแม่สินพี่น้อง สำนักงานตั้งอยู่บ่อื่นบ่ไกลนั่นก็คือบ้านโพนสักเมืองโพนทอง แขวงจำปาสักพี่น้อง อดทนแล้วเคยขังใจไว้ อดทนแล้วเคยขังใจไว้หัวใจเราเคยงอผู้อื่นบ่ขึ้นแน่เด็กก่อนบุญเดี๋ยวนี้มีบ่มีข้อละที่ละห้างความหักหัวใจบ่เคยกระทบใจ
ยายรวยพี่น้องจ๋า ทีมยายรวย อายาว
สาวฟังลำจาก
พุ่นอำมาลาอยู่พุ่น ยายรุ่นเดสนา
ของแท้จะเอาของแท้
อ้าว
เอาของเอาของปลอมก่อน
คนหลายเลยพี่น้องคนหลายเนาะ อันนี้ ทีมงาน มักม่วนหน้าเวที
เฮ้ยเฮ้ย กลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีฟังพบคนดีหน้าเวทีเมื่อปีก่อนมา ไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาซุ่มส่องมองหาเจ้าคงบอกมาฟังลำ หนีไปกำไปทำงานสายจดหมายหน่อยของเขาหนีไปกำไปทำงานสายจดหมายหน่อยของเขาเย็นลมหนาวภาษาบางคนนี่ไปส่วนอยู่สาย ถาม
อากาศร้อนร้อน
ฟังลำหรือไปใส่สุดดำเที่ยวตลาดผักจึกเกิดจึกจึก เพลงหมอลำสาวสุดดำเพิ่นฟังบ่เก่งบ่คือบ่พอที่ ได้มาของเพิ่นหา ออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเต้นไปลำไป แต่ในหัวใจละกามหัวใจไอ้ตอคือหัวแต่สาวฟังลำให้หนอจะมากมวยกระตามรักษาหมอลำ
ยายรวยม่วนอย่างเดียวพี่น้อง ม่วนอย่างเดียว
เอาโยแม่โย เย็นลมตองสตาความมันมองกลุ่มเอาดีเย็นลมตองสตาความมันมองกลุ่มเอาดีหน้าเวทีมีสาวน้อยอยู่แขนแขนกลุ่มมานั่งน้ำ ไอเห็นคนงามไอหนุ่มหมอลำอยากเอาหยอกแต่ก็หูอยู่ดอก เอาลำไปหาสาวฟังลำคนค่อ ลำหมอลำคิดถึงสาวที่ซึ้งที่มาฟัง ลำ ฟังคำมานำเสียงลำลองฟังคำมานำเสียงลำลองเป็นทำนองความเป็นหอดแฟนเก่าพ่อผู้สาวมาเซลนาน
หน้าฮ้านหลายหลาย
แห่มองหาเดี๋ยวคืนลาประสบคอยอยู่กันอยากหาคนแทนน้องก็คงไม่ได้ออกลำยำได้หัวใจต่ำคือทอดสาวฟังลำ ผู้เคยซึ้ง
เอาตอบสนองให้ทั้งย่าอายเพิ่นขอมาว่าซั่นเนาะเอาสาวลักซีอาจารย์ตามคำขอของนาบาวเด้อ
แม่นว่าของแท้ซะเนาะ
ของแท้ลองบ่ได้ขอโทษเด้อ
คนก็หลายหลายพี่น้องคนหลาย
เอาโอกาสหน้าจังสิเอาของแท้เอาของปลอมซะก่อน
สาวคนป่า เอาเดี๋ยวจะให้ลูกแค่ตอบให้ เอาไปสาวรักดีก่อน
ไม่น้อยกับบ่มีผู้ที่ที่ว่าเจ้านี้นำบ่าวหัวใจอายมันปวดเจ้าเจ้า นี่น้ำเบาข่าวข่าวกับบ่เห็น ป่านนี้น้องสิมาขอมาโจ จึงมาจัวสาวที่ข้างนอนเป็น อยู่บ้านนาอย่าลืมแฟนเก่าใครสิเบาใครสิว่าบ่ดีอายยังฮักนักดวงถึงที ฮักที่ที่คือสิขาใจอา
มีทั้งผู้เฒ่าส่วนใหญ่ก็มีแต่ผู้เฒ่า
ขอบใจแม่เพียงเด้อพวงมาลัยงามๆของฝากอาหารแซ่บๆแกงหน่อไม้มาหัวคำพี่น้องแซ่บๆ
เนาะผู้เฒ่าหลาย หน้าเวทียายรวยจอง
ป่านนี้น้องสิมาขอมาจูบ จึงมาจวบสาวที่ข้างนอนเป็น อยู่บ้านนาเคยกินจากเอ็น บัดนี้เป็นสาวห้องเบอร์สี่ น้องแสงดาวเจ้าอย่าลืมแฟนเก่าไปสิเบา เออใจจังเจอแม่ห่างจังเต็มตาหล่นนัดนาอายุเอาไว้แล้วมาเกินสองสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของที่ของเดิมไม่เคยครอบครองปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเอาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ็บจันมันจังพิมพ์ใจมองใดก็ดูถูกอันลืมไปกูไล่แดกลานเอาไปนับบันเพราะบันไลเดแม่ห้างมหาเสน่ห์เด็กปวดสาวๆนั่นเองมอแม่ห้างจังเจ้าจะปวดสาวๆ โอ้น้องไอคิดต่อเจ้าจังสาวแม่ห่างคนไข้คำเป็นเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาเรื่องเกิดแล้วเรื่องมันเคยเคยแฟนเคยปองก็บอกว่าก็เป็นตาทางขับหายห้ามใจไว้ก็บอกฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห่างคนไข้ สาว บายใจเมื่อคิดว่าไกลได้พูดได้คุยเว้าสวยๆทั้งสมบัติถูกก็หูเลยเนาะเลือกเย็นทั้งเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์ก็คงมาพอแต่พี่นี่เนาะก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่นี่แสน อยากจองเป็นคนสะสมแม่ห้างจะใส่ตาคมเป็นหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย กับเอ๋ยโอว่าสาวแม่ห้างนางนี้ดามดีดีอีลีเดอสมประการ
เป็นตะมวนบ่พี่น้อง
นางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะนางจึงจองจึงจองจึงจองจองจองโดนไงมาไล่คนก็ตามสั่งมันบ่พังจังสร้างมันบ่หักจังกะทอได้ดอกพี่อยากพบซีวีกับแม่ห้างแท้แล
หน้าเวที
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยกันเลยกันเด้อพี่น้อง สุขภาพว่าเต็มที่พี่น้องมันอยากไอได้จังหน่อย แม่ยังคนอยากลองอยากจองเป็นคนสร้างสมแม่ห้างก็ใส่ตาคมเป็นตั้งในล้านเสียแล้วแก้วตาถึงปีรักที่ผ่านมาก็มีปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย น้องเอ๋ยโอว่าสาวแม่ห้างนางนี้ดามดีดีอีลีเดอร์สมประการนางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะนางถึงจอถึงจอถึงจอจอจอ จอจอจอ โดนไงมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่หักจังก็ทอได้ดอกพี่อยากพบซีวีกับแม่ห้างแท้แลขอเสียงคนมากมวนแน่เด้อ โอ้ยซื่นใจพี่น้อง และขอบใจทั้งแม่เตียงน้ำเนขอบใจพี่น้องสุขูสุขคนพี่น้องอันน้ำมงหน่อยนี่
คนหลายหลายพี่น้องแต่ส่วนใหญ่นะอากาศมันร้อนเนาะ
เจ้าหน่อยสิน้อยใจว่าซะเนาะขอบใจทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเนาะให้มาเท่าใดขอให้กลับคืนไป
อากาศร้อน
ตั้งทีแหละพี่น้องผู้สาวบ้านหน้าผู้
คนหลายพี่น้องคนหลาย
นี่จะคอยผู้เรียนในงามกลม ไปพาลูกไปมาสมัครเป็นนักร้อง ลูกหลาน มึงจะลองเพลงอย่างไรเพิ่น แต่ละลูกซ่าผู้หญิงนั่น บักเตี้ย เอาไปใส่ละลูกซ่าผู้นั้นเอาไป แม่หอบที่รัก หัวใจ
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ
เอา
ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
เออเมียตัวเอา เอาเพื่อมา
ไปแล้วพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศทีมงานยายรวย ให้เบิ่ง
เห็นผู้สาวแล้วก็ขึ้น
ด้านหน้าเวที
สุดท้ายตกเครื่องตกพื้นที่ว่ะ
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดีแม่เท้าห่วย คุณได้จะเอา
คนหลายหลาย
ไม่ใช่ไอ้หน้าใส่ลายคุณ
ไอ้สู
ไม่ยังแม่
แม่แม่แม่นี่